หมอนะ
ไปรับผมมา
เดี๋ยวแม่พาไปหาหมอนะไปฉีดยา
ไปหาหมอหนู
ไปช่วยมัน
ตาบอดข้างด้วย
การเจ็บนะ
มา
ขอบคุณนะคะ บรรเทา
หาหมอนะ
ของเทศบาลคลองมะเดื่อนะคะ มาช่วยพาน้องไปหาหมอ โอ้ยพี่น่ารักอ่ะ น้องไม่ดื้อเลย
ไปมา
เขาไม่ค่อยนี่เขาไม่ค่อยดุเราตอนนี้
ค่ะ เอ้ยแล้วแล้วเดี๋ยวใครจะไปกับน้องอะคะ
เดี๋ยวมีพี่ชายกับหนูไป
ค่ะค่ะ
ไป เหี้ยหนามตำขามึงไอ้เหี้ยไม่รอ
<laughs>
เขาเจ็บ
ไอ้ยังทำไม
ขอขอบคุณนะคะของพี่ทั้งสองคนนะคะ บรรเทา สาธารณภัยของตำบลคลองมะเดื่อนะคะ ของเทศบาลคลองมะเดื่อค่ะ โอ้โอ้หนูเจ็บหนูเจ็บ
เดี๋ยวเอาหนามเอาขาก่อนเหี้ยมึงอ่ะ มันรอให้ตามมาดู จับนี่ดิจับคองี้ดิจะไม่
โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยไม่ดื้อเลย
หนามตำขามึงดิเข้าไปยึดคอขอบคุณ
หาหมอนะลูก
โอ้ยพี่นี่ไง